อีกหนึ่งรอบอีกรอบ
เด็กเอ๋ยเด็กเดียมีหน้าที่ที่จางด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กเดียมีหน้าที่ที่เจอ กัน
อัดวิดีโอดิ
หนึ่งนับเธอศาสนา สองนับทางนี้มัน อาจารย์ศิวะดานันตุสุภาอ่อนหวาน ห้าจุดมันจับกันอยู่ หกเป็นฮารุนักการงานเจ็ดทุกสุชา ฉันมามาปากมันให้เกียรติไว้ท่า เป็นตุกจากอ่อนประหยัด การศึกษาการน้ำใจนักกีฬากล้าหาญ กับการสบายชาติพัฒนา สิบทำต้นให้เป็นวาโจหกปุนกุลหกชาติษา เด็กสมัยชาติพัฒนาเด็กดีท่าชาติไทยเจริญ
อืมนะฮะเก่งมาก นั่นคือน้องเต็มมิมุตใช่ไหมใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออโอเคน้องเต็มมิมุต
สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ